โฟจะไปแล้วเหรอ เจ็บบ่ได้แต่ใจมันท้อ เจ็บเหลือเกินยับเยินหรือทน สายฟ้าอย่ามาอิจฉาแล้วกันสายฟ้า โอ้ทำไมไม่เชื่อหมอ ไม่ หมอน่ะเขาบอกให้กินแต่ยายไปดูใน YouTube เขาบอกว่าห้ามกินเดี๋ยวมันจะเป็นแผลเป็น แต่ยายก็ไม่รู้ว่าจะกำไปสักเดือนหนึ่งหรือกี่เดือนแต่มันสามอาทิตย์แล้ววันนี้ฝนมันตกแรงไปซื้ออะไรกินไม่ได้ ก็เลยต้องกิน เข้าใจไหมโอ้ไม่เข้าใจยายโอ้จะโดน เข้าใจยายไหมเนี่ย อยากกินยายเว้ยอยากกินอยากกิน อยากกินทุเรียน บอกยังไงเนี่ย ลูกน่าจะประมาณสี่โลสองลูกเมื่อวานนี้ยายกินไปลูกเนื้อ เมื่อวานยายกินคนเดียวอ่ะลูกหนึ่งอ่ะ โอ้ยหนักกันเนี่ย สวยไหมสวยด้วย โอ้ยลำบาก เอาก้นทุเรียนมาดูใกล้ๆหน่อย สะดัดซ้ายบ้าอะไรขวาโอ้ เป็นไงพี่โอ ทำไง โอ้ย ถึง